สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ช่องฟ้าชาแนลนะคะเนาะ กะสิมาสรุปตัวเลขหรือสิมาลงตัวเลขนะคะของปู่พระนารายณ์สี่กรนะคะเนาะ ก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ ลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่มีบางท่านก็ยังทักถามกันเข้ามานะคะว่าได้ตัวเลขของปู่พระนารายณ์สี่กรมาหรือยังนะคะเนาะ ก็ฟ้าก็ได้ไปจุดธูปแล้วก็ขอเลขปิงปองปู่พระนารายณ์สี่กรนะคะ ที่ลพบุรีเนาะ แล้วก็ตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่จังหวัดยโสธร ก็เลยได้ขอเร็วนะคะ ขอท่านเร็ว แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางมาที่ยโสธรนะคะ เพราะว่าก็ห่วง FC หลายๆ ท่านนะคะ ที่ก็ติดตามแล้วก็มักติดตามแล้วก็แนวทางของปู่พระนารายณ์สี่กรมาตลอดนะคะเนาะ ก็เลยได้ขอให้ FC ทุกท่านนะคะเนาะ ก็มี FC บางท่านก็ยังไม่เห็นเนาะ ก็อาจจะมีเห็นแล้วก็ไปดูได้เด้อค่ะเนาะ ฟ้าลง YouTube ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้ทุกท่านไปเบิ่งในช่อง YouTube ไปเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะเนาะ ก็วันนี้นะคะ ตัวเลขของปู่เนาะ ก็สิมีจุดธูปนะคะ แล้วก็เลขปิงปองนะ เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นโชว์เลขปิงปองให้ดูก่อนนะคะ ส่วนเลขปิงปองนี่นะคะ เลขปิงปองฟ้าได้นะคะ จุดโลกล้วงปิงปองได้ 7 เอ้ย 273 นะคะ 273 นะคะ ทุกคน เลขปิงปองปู่พระนารายณ์สี่กรนี่คือ 273 นะคะ แล้วก็ส่วนเลขธูปนะคะ เลขธูปของปู่พระนารายณ์สี่กรนะคะ ที่ฟ้าล้วงได้นะคะ ไปที่ฟ้าจุดได้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ที่ฟ้าจุดได้นะคะ จุดได้ก็คือ 695 นะคะ ทุกคน 695 เนาะ อันนี้คือเลขปู่พระนารายณ์สี่กรนะคะ ปู่พระนารายณ์สี่กรนะคะ เลขปิงปอง เลขปิงปองได้ 273 เลขธูปนั้นได้ 695 นะคะ นี่ งวดที่แล้วเพิ่นกะให้เข้าสามตัวตรงๆ เลยนะคะ เลขธูป เอ้ย เลขปิงปองเนาะ ที่เข้า 863 นะคะ 863 เข้าสามตัวตรงๆ เลยนะคะ เลขของปู่พระนารายณ์สี่กรเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามตลอดนะคะ ติดตามตลอดจะรู้ว่าปังจริงหรือไม่จริงนะคะเนาะ ก็ปังอีหลีนะคะเนาะ กะงวดนี้ FC คันสิบ่ขอหรือ FC ก็เป็นห่วง FC หลายๆ ท่านเนาะ ที่อยากได้เลขปู่เพิ่นนะคะเนาะ ก็เลยต้องได้ขอมาให้นะ ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ ลองซื้อกันติดไว้ก็ได้นะคะ เอาตามกำลังที่ตัวเองมีนะคะ ฟ้าก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะ ทุกคน เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะ แล้วก็ อยากสิฝากอีก เลข อีกปู่หนึ่งนะคะ ก็คือเลข ดอนปู่ตานะคะ ซึ่งฟ้าได้มาขอเมื่อวานนี้นะคะ ที่ดอนปู่ตานะคะ ฟ้ามาขอที่บ้านคึมยาวนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ เป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ มา ที่บ้านคึมยาวนี่ก็หลายปีอยู่นะคะ 7-8 ปีอยู่ด้วยนะคะ นะ ก็มาที่บ้านคึมยาวนี่ แต่ก็ยังไม่เคยไปขอท่านเลยนะคะ ฟ้าก็ไปขอแล้วนะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็คืออยากจะมาขอฝาก FC เนาะ เพื่อว่าสิปังนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ฟ้าก็ได้ปังประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วนะคะ จากของหวยลาวเนาะ ฟ้าก็ได้ 2 ตัวไปนะคะ เกือบแตก 3 ตัวเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลย ขอหวยรัฐบาลไทยนะคะ วันที่ 2 มกราคม 2568 นะคะ เอามาฝาก FC หลายๆท่านอีกนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะลงให้ที่ หน้าจอนะคะว่า <coughs> เลขของดอนปู่ตานี่นะคะ กับ เลขพ่อปู่พระนารายณ์ศรีกรแยกกันนะคะ แยกกันช่วงแรกจะเป็นของที่ขึ้นช่วงแรกจะเป็นของพ่อปู่พระนารายณ์ศรีกร แล้วก็ขึ้นช่วงหลังๆนี้จะเป็นเลขธูปกับปิงปอง จะเป็นของดอนปู่ตาหรือหลวงของปู่นะคะ หลวงปู่เนาะ ฟ้าก็เรียกหลวงปู่หรือว่า ดอนปู่ตานั่นเองนะคะ ซึ่งไปขอเมื่อวาน ไม่แน่นะคะ ไม่แน่เนาะ ขอครั้งแรกอาจจะปังก็ได้นะคะ ของดอนปู่ตา แล้วสังเกตนะคะ เห็นไหมคะว่า เลขธูปกับเลขปิงปองมีเลขที่ตรงกันคือ 76 นะคะ ทุกท่านเนาะ จะมีตรงกันกับ 76 แล้วมันก็เลขปิงปองมันมี 786 อย่าลืมนะคะ พ.ศ. 67 จะเข้า 68 ก็ไม่แน่นะคะ ทุกคนเนาะ มันเป็นเพียงแนวทาง ใครชอบก็ซื้อนะคะ ใครชอบก็จัด ใครไม่ชอบก็แค่ผ่านแค่นั้นเอง เป็นเพียงแนวทาง ฟ้าไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าเลขมันจะออกอะไร ถ้ารู้ฟ้าก็คงซื้อคนเดียวไปแล้วเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทาง อาจจะปังหรืออาจมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นเพียงแนวทาง แล้วก็สิ่งที่จะมารุ้นก็คือมารอรุ้นนะคะว่า หวยงวดนี้นะคะ ของปู่พระนารายณ์ศรีกรจะปังไหมนะคะ ปู่จะให้ไหม แต่ในส่วนตัวนะคะ ความฝันของตัวฟ้าเองเนาะ ตัวฟ้าเองฝันนะคะ ฝันเห็นปลาช่อนตัวใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคน ปลาช่อนนั้นใหญ่มาก แต่ไม่ได้จับนะคะ ไม่ได้จับนะคะ ไม่รู้ว่าจะมา 85 ไหมนะ ในความคิดนะคะ ฝันว่าปลาช่อนตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ปลาช่อนเนาะ อาจจะมา 85 หรือ 81 ไหมเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าตรงใจโดนใจยังไงก็จัดค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟ้าได้สร้างสรรค์คลิปต่อไป แล้วก็ได้หาตัวเลขเด็ดๆดีๆ มาฝาก FC ทุกท่านอีกครั้ง ในรอบถัดไปนะคะ แต่ก็งวดนี้นะคะ ฟ้าก็ขอภาวนานะคะ บารมีปู่ ให้เปิดทิศเปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภ ขอให้ FC ช่องของฟ้าชาแนลปังไปด้วยกันอีกงวดหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ ว่าจะปังไหมนะคะ แล้วก็ขอให้ปังๆนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ